ไม่ได้นะครับเจ้าหนุ่มคนนี้ป่าเถื่อนเกินไป
ขอฝากตัวด้วยนะคุณลูกพี่
ทัศนะ
การผจญภัยที่ไร้สิ้นสุดคือคาไลโดสโคปอันแสนตื่นเต้นลูมิไนซ์ คาไลโด ลาบิรินส์
จะบ้าตายถึงจะชอบบัดดี้ไฟท์แค่ไหนก็ให้มีขอบเขตหน่อยเซ่
ทะลวงให้ทะลุกระสุนแห่งดวงอาทิตย์ลูมินอยส์ดราก้อนบลัดฟิวรี่
บัดดี้ไฟ
Raise the flag
Raise the flag
Dungeon World
Dragon World เธอเริ่มก่อนได้เลยนะ
เอ๊ะ คุณลูกพี่ไม่มี buddy เหรอ
ดรัมเขามีธุระส่วนตัวนิดหน่อยนะ แต่พอถึงเวลาจำเป็นเขาก็จะกลับมาแน่นอน ก่อนจะถึงตอนนั้นฉันก็จะไม่เปลี่ยนบัดดี้หรอก
กาโอจัง
ตอนเพื่อนร้อยคน Dungeon World
งั้นจะเริ่มแล้วนะ Charge and Draw มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ ตัวเลือกสุดอันตราย
อ๋อ
Dungeon World ก็คือเราจะมีมินิเกมสนุกๆมากมาย เอาล่ะคำถาม การ์ดใบไหนคือการปกป้องของชาวซาน่าถ้าถูกตอบจะได้การ์ดใบนี้ขึ้นมือ แต่ถ้าตอบผิดการ์ดทั้งสองใบจะถูกชาร์จเอาเข้า gauge ไป
ไม่ว่าจะแบบไหนก็ไม่เสียเปล่าทั้งคู่สินะเป็นการ์ดที่แกร่งดีนี่
จะมัวชื่นชมเขาทำไมเนี่ยกาโอจัง อย่าให้แม่นั่นเพิ่มจำนวนการ์ดบนมือได้เชียวนะ
แชมป์ประจำร้านน่ะไม่ธรรมดาหรอกนะ
เอาใบขวา
Blade Wing Phoenix
เยี่ยม
โธ่เอ้ยเพิ่มการ์ดบนมือไม่สำเร็จแล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่จบหรอกเขาไปช่องกลางกัมมี่สลาม ลุยเลย
ไรดราก้อนเบรด
โธ่เอ้ยเสร็จหมอนั่นจนได้
Your move.
ฉันลุยบ้างแล้วนะ Draw เฮ้ย Charge and draw เข้าอัศวินแห่งสายฟ้าฮับเบิร์ดดราก้อนไปช่องขวาแล้ว call Systemic Dagger Dragon ไปช่องซ้าย
มาแล้ว
โอ้
เริ่มมาก็เปิดช่องกลางโล่งๆเลยเหรอ
สวมใส่มาเล็กดราก้อนนัคเคิล ฮับเบิร์ดกับแดกเกอร์โจมตีใส่ fighter ลุยกันเลย โฮ
ดันส์มาคาโบ
มาเล็กดราก้อนนัคเคิล
ทัศนะ
Your move it.
รวดเดียวก็ทำได้หก damage แล้วยอดไปเลยกาโอจัง
จู่ๆพลังชีวิตก็เหลือแค่สี่เองอะ
เอาละได้เวลาเอาคืน
เดี๋ยวต้องพลิกมาชนะแน่เฮ้ยฉันรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาแล้ว
มันต้องแบบนั้นสิ
งั้นเหรอ เจ้ากาโอไม่อยู่ที่บ้านเหรอเนี่ย
อืม
คงจะออกไปตามหาดรัมจังแน่ๆเลย
ไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปบัดดี้ไฟท์ที่เจ๋งสุดๆไปเลยนะ
หรือว่าจะเป็นกาโอคุง
คงใช่
คิดว่าคงจะใช่ละ
Charge and Draw ลองอีกรอบดีไหม ตัวเลือกสุดท้าย เอาล่ะคำถามใบไหนคือกัมมี่สลัม
ไม่ใช่
ปิ๊งปองถูกต้อง
เหรอ
เท่านี้ก็มีการ์ดบนมือหกใบส่วนบนมือของกาโอคุงมีแค่สามใบถ้าสู้กันแบบยืดเยื้อนับว่าได้เปรียบมากนะ
มัวทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย
ได้การสลายเวทมนต์ของเซซิเลีย
อ๋อเฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
การสลายเวทมนต์ของซิซิเลียน่ะ
ใช้ทำลายเวทมนต์เซตหรือการ์ด item
ถูกต้องตามนั้น แต่ก็ต้องจ่ายสอง gauge ด้วยนะนะ
มิมิกสุ่มรางวัลนักรบมือใหม่ออเกอร์เกลเซอร์กัมมี่สลามทุกคนโจมตีใส่คุณลูกพี่เดี๋ยวนี้เลย มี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  อ๋อ
ขยับไม่ได้
ปล่อยปล่อยชนะปล่อยน้อย ว้าวว้าวว้าว
ท่านโอเกอร์ขอปิดท้าย
The move it
กาโอคุงเหลือพลังชีวิตแค่ห้าหน่วยเอง
ถ้ามีกุมิสลามอยู่จะใช้ skill move ไม่ได้นะ
เจ้ากาโอไม่ค่อยจะรู้จัก Dungeon World นะสิ โชคไม่ดีเลยฮะ
แล้วแถมเด็กคนนั้นยังเป็นผู้ใช้ Dungeon World ฟ้าประทานซะด้วย
เป็นผู้ใช้ Dungeon World ฟ้าประทาน
Dungeon World มีแต่การโจมตีที่ไม่รู้จักทั้งนั้นเลยน่าสนุกจริง
ๆใช่ไหมที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี่แหละที่สนุกสุดๆไปเลย ฉันน่ะตัดสินใจแล้วว่าจะใช้บัดดี้ไฟท์หาเพื่อนให้ได้หนึ่งร้อยคน
อ๋อ สุดยอดเลยคาสเนะ
ฮะ
ขอให้เธอหาเพื่อนให้ได้ครบหนึ่งร้อยคนนะ
ขอบใจมากนะคุณลูกพี่แต่จริงๆเอามาพูดแบบนี้มันก็อายเหมือนกันนะ
แบบเนี้ยผมไม่ชอบเลย
แดกเกอร์โจมตีใส่กับมิสไล
โอ้ เฮ้ย
ฮัมเบอร์โจมตีใส่มิมิก โอ้
มิมิก เมื่อมิมิกสุ่มรางวัลถูกทำลายจากสนามให้ทั้งสองฝ่ายทำการ์ดใบบนสุดของกองลงช่อง drop ถ้าเป็นการ์ดที่ไม่ใช่ monster แล้วก็สำเร็จ ได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
แล้วถ้าเป็นการ์ด monster ล่ะ ฮะ Thousand Rapier
ก็จะเสียพลังชีวิตไปหนึ่งหน่วยไง
ว่าไงนะ
The Move It
แล้วถ้าของคาสเนะเป็น monster ล่ะ
แน่นอนว่าฉันก็ต้องเสียพลังชีวิตหนึ่งหน่วยด้วยเหมือนกัน
ฝากทั้งหมดไว้กับดวงเลยสินะ ใช้ได้นี่
ถ้าไม่เตรียมตัวให้พร้อมเอาไว้ดวงมันก็ไม่มาหาหรอกนะ
เออนั่นนะฟังมาจากผู้จัดการแล้วสิท่า
ฮะความแตกแล้วเหรอ
ทำไมถึงได้ไปคุยกับคู่แข่งแบบนั้นล่ะเนี่ยกาโอจังเนี่ยแล้วก็ได้กำลังหน้าสิวหน้าขวานเลยนะ
ใน dungeon มีกับดักสัตว์อันตรายอยู่เพียบ Draw Charge and Draw ไร Pillar of Fire ทำลายฮาร์บอร์ดดราก้อน
เออ ลาละ
ฮาวเบิร์ตสุดยอด ไม่ยอมให้ฉันใช้ skill move ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเลยเหรอเนี่ย
ที่ส่วนลึกของเขาวงกต ความสิ้นหวังจะปรากฏกายออกมาให้เห็น ขอไปยังช่องกลาง Thunder Spartis โจมตีใส่คุณลูกพี่
อันโดกราฟโ
แย่แล้ว ตอนนี้เหลือพลังชีวิตแค่หน่วยเดียวเองนะ
ลุยแล้วนะ
ฮะ
โอเกอร์เบลซ่าโจมตีใส่คุณลูกพี่ เฮ้ย ยา พี่คาด
ไรโล่แห่งมังกรฟ้า
The Move It
เอ๊ะ อะไรเนี่ย อีกแค่นิดเดียวเองเสียดายจังเลย
รอดมาได้ฉิวเฉียดเลยนะ
แต่ว่าที่ช่องกลางของเด็กคนนั้นมี Thunder Spartis ที่มี defense เก้าพัน อยู่ด้วยนะ
Power ของแดกเกอร์ที่ช่องซ้ายคือ สามพัน ถ้าจะใช้ Link Attack จัดการก็ต้องใช้ Power อีก หกพัน เลยนะ ถ้ายังโค่นเจ้านั่นลงไม่ได้ กาโอก็ชนะไม่ได้หรอก
ดรัมบังเกอร์ดราก้อนเหรอ ดรัม หายไปไหนของนายเนี่ย ขอขอดรัมบังเกอร์ดราก้อนไปช่องกลาง
Buddy Call
เดี๋ยว
บุตรแห่งดรัมบังเกอร์ Dragon Fang Slash Terrestrial รุ่นที่ สิบสาม อยู่ที่นี่แล้ว
คุณพี่ดรัม
เฮ้ย ช้าชะมัดเลยอ่ะดรัมนี่นายหายไปไหนมาเนี่ย
นั่นน่ะเหรอ buddy ของคุณลูกพี่
อ้าว คู่หูของฉันเองน่ะชื่อดรัม ช่วยเป็นพลังให้ฉันด้วยนะ
ให้ข้ากับแดกเกอร์ใช้ Link Attack แล้วก็จะได้ Drago Energy ใส่ข้าใช่ไหม
อ่าตามนั้นเลย Link Attack ใส่ Thunder Spartis จากนั้นร่าย
ว้า
Drago Energy
ว
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไปลุยกันแดกเกอร์
โอ้
เฮ้ย ย่า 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 ฮึ The movement
สำเร็จ
โอ้
เท่านี้ช่องกลางก็ว่างแล้วล่ะ
ต้องมองนายใหม่แล้วล่ะดรัม
อะไรกันอะไรกันไม่ใช่แค่นี้สักหน่อย Your move
ไม่อยากเชื่อว่า Thunder Spa ที่จะแพ้ได้นะเนี่ย buddy ของคุณลูกพี่เนี่ยพึ่งพาได้สุดๆเลย
แน่นอน
Draw แต่ว่า buddy ของฉันเอง ก็พึ่งพาได้ไม่แพ้เจ้านั่นหรอกนะ buddy ค่ะ Blade Wing Phoenix ไปช่องซ้าย
ให้ข้ารอตั้งนานน่ะคาซาเดะ
โจมตีใส่ buddy ของคุณลูกพี่
ได้เวลาบัดดี้ออกโรงแล้วสินะ
รับเปอร์รับเจอร์แบรด
ดรัม
ข้ายังสู้ไหวอยู่หรอกนะ
โจมตีเข้าไปอีกรอบ
Double attack งั้นเหรอ
เอาไปอีกทีรับเจอร์แบรด
นี่ เฮ้ย ข้าทำหน้าที่ของข้าเสร็จแล้ว ชนะให้ได้นะกาโอ
ฮะ
อะไรกันเนี่ย ไม่มีช่องให้ฉันเข้าไปแทรกเลยนี่
ออเกอร์เบลเซอร์โจมตีใส่คุณลูกพี่ เฮ้ยยะ Beautiful Ogre Crush
The movement
เกือบไปแล้ว นี่ถ้าไม่ได้ buddy gift จากดรัมคงแพ้ไปแล้ว
Dungeon World น่าจะสนุกก็ตอนนี้นั่นแหละ
เอ๊ะ
แถมเป็น fighter ที่ไม่ยอมแพ้กันทั้งคู่ด้วย
Call Double Sword Dragon ไปช่องกลาง กับ Thousand Rapier Dragon ไปช่องขวา Thousand โจมตีใส่คาสเน่เลย
เฮ้ย Thousand Phantom
ปิดฉากด้วยดาโก้
ไร Pillar of Fire
เอ๊ะงา กรี
ถ้างั้น Double Sword จัดการ Blade Wing Phoenix เลย
ยะ โอ้ ไม่จริง
The movement
ไม่นะ Blade ของฉัน
นั่นแหละ
Your move
รอ
ฮะ
เข้าไปช่องกลาง Mimic สุ่มรางวัลโจมตีใส่ Double Sword Dragon Ogre Blazer โจมตีใส่คุณลูกพี่เฮ้ยยะยา พี่คาด
ไรโล่แห่งมังกรขาว
The movement
คุณลูกพี่สุดยอด
พลังชีวิตเหลือหน่วยเดียว ต้องปิดฉากใน turn นี้แล้วล่ะ
แต่ว่า ถ้าจะโจมตีสาย fighter ก็ต้องโค่น Mimic ให้ได้ก่อน แล้วถ้ากาโอทำลาย Mimic ก็ต้องมาลุ้นกับการ์ดใบบนสุดของกอง และถ้าเป็นการ์ด monster แล้วก็ จะต้องเสียพลังชีวิตหนึ่งหน่วย แม่เนี่ยเลือกที่จะ call monster สุดอันตราย ลงมาที่ช่องกลางซะละ
ถ้าไม่โจมตี Mimic ฉันก็ชนะไม่ได้ ถ้างั้นก็ฝากด้วยแล้วนะเทาสั้น โจมตีใส่มิมิกเลย
เอาสั้นฟันคม
มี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  เอาล่ะจะได้อะไรเอ่ย ชัยยาเวทมนต์ฟื้นฟูพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
ต้องลุ้นละ จะเป็น monster หรือว่าอย่างอื่นนะ
จะเป็นอะไรกันแน่นะ
Monster monster ใช่ไหม
การ์ด item ได้ฟื้นพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
ไม่นะ
เฮ้ย
Final Phase ไร ไม่ตาย กาแกนทัว Punisher
ท่านี้เลยเหรอ
Game end winner มิคาโนะกาโอ
ออส ขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
โอ้
สำเร็จแล้ว
เยี่ยม
อย่าทำให้ต้องลุ้นมากนักสิ
แล้ว คิริล่ะ
เอ๊ะ
อีกแค่นิดเดียวแท้ๆเลยนะเนี่ย
เป็นการต่อสู้ที่สนุกมากเลยล่ะ
การต่อสู้ที่สนุกเนี่ยจะทำให้คนดูตื่นเต้นไปด้วยเนอะ
เออ
ถ้าคนอื่นได้ดูการต่อสู้ของฉันแล้วมาขอสู้แบบที่คุณลูกพี่ทำแล้วก็ ฉันจะต้องได้เพื่อนเยอะแน่ๆเลยล่ะ
ต้องหาเพื่อนให้ครบหนึ่งร้อยคนให้ได้เลยล่ะ
คุณลูกพี่น่ะแกร่งสุดๆเลยล่ะคงจะมีเพื่อนเยอะแยะเลยใช่ไหม
เออ มีอยู่แล้ว เพราะบัดดี้ไฟท์ทำให้ฉันได้มีเพื่อนมากมาย นี่ถ้าฉันไม่ได้เล่นบัดดี้ไฟท์ก็อาจจะไม่ได้คุยหรือว่าไม่ได้เห็นหน้าเพื่อนๆของฉันเลยก็ได้นะนะ จากนี้ไปฉันก็จะสู้และเป็นเพื่อนกับคนที่สู้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกพี่อารากามิหรือว่าใครก็ตาม
หรือพี่อารากามิ
ไม่มีอะไรหรอกนะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไม่ได้หรอก
ใจดำจังเลยอะเล่าให้ฟังหน่อยนะ
เจ้านี่น่าอร่อยจังเลย
เฮ้ยจะคนสามหาวนี่ รู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง
เราสู้แบบนั้นไม่ได้แน่ๆ เราอ่อนแอเกินไป เป็นคู่ต่อสู้ให้กาโอคงไม่ได้
โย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 
อ้า
Game end winner คุโรดาเกะทัตสึยะ
กาโอคงเองก็คงจะลืมเราไปแล้วเหมือนกันน่ะ เราเข้าใจถึงคำพูดของรุ่นพี่คนนั้นแล้วล่ะ
ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใคร นายก็ต้องเอาชนะให้ได้ และมันจะทำให้นายแข็งแกร่งขึ้น เรื่องนี้ฉันรับรอง
อ๋อ ถ้าผมเตรียมใจเอาไว้ ผมก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้เหรอครับ
แน่นอน จำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลย ว่าถ้าอยากแข็งแกร่งก็ต้องชนะเท่านั้น
เรารู้ซึ้งถึงความหมายของรุ่นพี่อารากามิแล้ว โถ่เอ้ย
น้องชาย ฉันจะทำให้นายแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้เอง
รุ่นพี่อารากามิ
อืม
ฮะ อา คิริคุง
จะทานแล้วนะคะ อ้าม อร่อยมาก
ใช่มะ ทาโกยากิของคุณยายฉันน่ะแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วแหละนะฮะอืม
แกร่งที่สุดในโลกเลยสมแล้วที่เป็นคุณลูกพี่
ว่าแต่ทำไมเทสึยะกับแอสโมไดถึงมาด้วยล่ะ
รู้สึกเหมือนถ้าไม่ได้กินทาโกยากิพวกนี้แล้วร่างกายมันจะไม่ยอมขยับเลยนะโย่
ขนาดจอมมารยังต้องยอมสยบคุณยายของกาโอคุงเนี่ยสุดยอดไปเลยอืม
ว้า
ไม่ไหวแล้วขอรับ
โอ้อาคาสกิทานทาโกยากิหน่อยมา
จะไม่ลืมพระคุณเลยขอรับจะทานแล้วนะครับ อร่อยที่สุดเลยขอรับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ว่าแต่น้องชายของสัญญามาทำไมล่ะเนี่ย
หรือว่าเป็นนินจาก็เลยมาสืบความลับเหรอ ไม่ใช่นะขอรับไม่ใช่นะขอรับ ข้าน้องไม่ได้หนีการฝึกของท่านพี่เพราะว่ามันโหดเกินไปหรอกนะขอรับ
อาคาสกิคุง
นี่การฝึกมาสินะ
ไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ
เทสยาเองก็ชอบหนีออกมาจากห้องเรียนเหมือนกันนี่
โอ้ยไม่ต้องพูดถึงฉันก็ได้นะ
อาคาสกิ
อ๋อ สัญญา
พี่ครับ คือผมตั้งใจจะมาขอบคุณท่านกาโอเขาอีกรอบ เอ้ยขออภัยด้วยขอรับขออภัยด้วยขอรับ
กลับกันได้แล้ว
เข้ามาก่อนเถอะนะ
ทาโกยากิบ้านกาโอน่าสุดยอดเลยนะ
ทาโกยากิของฉันน่ะต้องไม่ราดมายองเนสนะ
กินด้วยสินะ
ว่าแต่เจ้าคิริ หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
ไม่รู้สิ
พอรู้ตัวอีกทีก็ไม่เห็นคิริคุงแล้วล่ะ
อ๋อ
นี่กาโอ
ฮะ
ข้าจะให้เจ้าได้เห็นผลจากการฝึกของข้านะ
ผลจากการฝึกเหรอ
ฮะ นี่คือร่างของข้าที่ผ่านการฝึกฝนที่ Dungeon World มาแล้ว
สุดยอดเท่ระเบิดไปเลยดรัม
แน่นอนว่าที่ไปตระเวนฝึกมาน่ะไม่ใช่แค่ที่ dungeon นะ
กาโอจัง เกิดเรื่องแล้ว
ผู้หญิงเหรอ
พารุโกะ
นี่ข้ายังพูดไม่จบเลยอะ
คิริคุงถูกรุ่นพี่อารากามิจับตัวไปแล้วล่ะ
เฮ้ ช่วยเล่าให้ฟังแบบละเอียดที แล้วจากนั้น
อืมตอนเนี้ยฉันให้ทาโกสุเกะสะกดรอยตามไปอยู่นะเออได้จังหวะเลย อ่ะทาโกสุเกะ อืม อืม อ๋ออ๋อ เอ๊ะ อืม อ๋อ อ่า เอ๊ะรุ่นพี่พาคิริคุงไปที่ เซนโกคุกาโคเอ็น
เซนโกคุ
กาคุเอ็น